ขึ้นยัง
ยัง ขอบคุณครับ โอเคขึ้นแล้ว
ขึ้นปะนี่คือขึ้นอยู่ปะ
เอ้ยนี่เปิดบลูทูธได้ยังไง
แป๊บนึงนะ
ขึ้นปะ ทำไมของพี่ค้างอะเมื่อกี้
ไม่นี่เปิด ไอ้นี่อยู่ กำลังใส่หูอยู่
ใส่หูเหรอ
โอเค ใส่หูฟัง
กินเลย พี่กินข้าวยัง
กินแล้วครับ โอเคมาละ
วันนี้พี่ไลฟ์สับปะรดสีเหรอคะ
ใช่ฮะ
บอกได้เปล่ามีประมาณกี่ต้นอะ
สับปะรดสีมี6ต้น แล้วก็มี อะโลคาเซีย2ต้นมีบอนกระดาษ2ต้น
อ๋อ
ครับขอบคุณนะครับที่คนที่ไปแจ้งกับ พวกมิจฉาชีพนะครับผม
ดีเลยนะ
โอเค
ฮะ
วันอันนี้ฝากแชร์ให้เพื่อนๆกลุ่มสับปะรดสีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะ เริ่มกัน ไม่รู้เข้ามากันหรือยังนะ สับปะรดสี <laughs> เอาตั้งไว้นั่นก่อน
เออ
กล้วยมีวันศุกร์ครับ
ก็ ไม่เสียงของเราเหรอเสียงของเครื่องอีกเครื่องนึง
ภาพเสียงคมชัด
อ๋อไม่เกี่ยวกับเรา
อันนี้เพื่อนๆสับปะรดสีเข้ามายังอ่ะ
พี่
มี โอเคสับปะรดสีมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับ
หนูอยู่ด้วยได้เหรอ
อยู่ลองอยู่ด้วยไหม ลองอยู่ด้วยสักตัวหนึ่งไหมเอ้ยสักต้นหนึ่ง
สักตัว <laughs> สักต้นหนึ่ง
สักตัวหนึ่ง
ได้สักต้นหนึ่งได้ได้
<laughs> สักต้นหนึ่งนะ โอเค แต่คนเขาจะเห็นไหม
หนูไม่บัง
เขาจะไม่เห็นที่เราตั้งอะเด็ก
คอมเมนต์ใช่ไหมเออมันหน้าจอมันครึ่งหนึ่งอะ
<laughs> สวัสดีครับ800คนนะครับผม โอเคสับปะรดสีมากันแล้วนะครับ นี่ นะ โอเคเห็นละ เห็นละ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  โอเคต้นแรกนะครับก็เป็นเสือด่างนะฮะ เป็นเสือด่าง ชื่อว่า Hellraiser นะครับ ตัวนี้ Hellraiser นะครับ ก็ให้ดูก่อน ให้ดู Hellraiser ต้นนี้นะครับ <laughs> โอเค สวยไหมเอ่ย Hellraiser นะครับ ต้นนี้ โอเค <laughs> ต้นนี้ พิมพ์ A นะครับผมแล้วก็ ราคาเริ่มต้นที่ 10,000 บาทนะครับ Hellraiser นะครับ เป็นเสือด่างนะครับ เริ่มมาเลยฮะ Hellraiser นะครับ เริ่ม A 10,000 นะครับ Hellraiser ดูซิ แต่ต้นนี้ก็ สวยนะ เชสเตอร์ มีคนเปิดแล้วครับ 10,000 นะฮะ Hellraiser ต้นนี้นะครับ เปิดแล้วนะฮะ 10,000 นะครับ A 10,000 นะครับ Hellraiser นี่ ชาวสับปะรดสีนะครับเสือด่าง เสือด่างต้องมาแล้วนะฮะ
เสือด่าง
พี่กิติพัฒน์ น้องรู้จักไหมเนี่ยสับปะรดสีอ่ะ
ไม่มีความรู้เรื่องสับปะรดสีเลยค่ะ
<laughs> แล้วตอน